กดปุ่มปุ๊บก็จะส่งแจ้งเตือนไปที่มือถือเราปั๊บ ให้ความคมชัดภาพถึง 3 ล้าน
ผมจะทำการเปลี่ยนเสียงให้ดูนะครับ
อุ้ยอุ้ยดังดัง
Sebo.
ใหม่ล่าสุดกริ่งประตูบ้านไร้สายอัจฉริยะ Sebo BERU Gen2 2 2 Doorbell gen ใหม่ล่าสุดจากร้านเรานะครับ ตัวนี้นะครับให้ความคมชัดภาพถึง 3 ล้านเลยนะครับ แล้วก็มุมมองกล้องนะครับอยู่ที่ 150 องศาซึ่งกว้างมากๆ น้องตัวนี้นะครับติดตั้งภายนอกไร้สายนะครับกันน้ำจุกๆที่ IP65 นะครับ น้องตัวนี้นะครับเป็น gadget ที่คู่ควรกับคนยุคสมัยเราๆมากเลยนะครับ ที่ไม่ว่าเราจะทำอะไรเราก็จะต้องมีมือถือตลอดเวลา ตัวนี้นะครับเมื่อกดปุ่มปุ๊บก็จะส่งแจ้งเตือนไปที่มือถือเราปั๊บทำให้เรานะครับรู้ได้เลยนะครับว่าใครกดปุ่มเข้ามา ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนทำอะไรนะครับทำกับข้าวฟังเพลงดูหนัง หรือออกนอกบ้านไปเที่ยวกับเพื่อนๆนะครับเราก็สามารถรู้ได้เลยครับผมน้องตัวนี้นะครับเป็น gen ใหม่อย่างที่พูดไป เพราะฉะนั้นเมื่อมี gen ใหม่ก็ต้องมี gen เก่านะครับแต่ว่า gen ใหม่เนี่ยนะครับจะดีกว่าตัวเก่ายังไง เราต้องมาดูกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการเอา BERU Gen 1 กับ BERU Gen 2 นะครับมาวางข้างๆกันเพื่อเปรียบเทียบกันนะครับ เริ่มแรกเลยที่ตัว BERU Gen 1 นะครับ ตัวนี้นะครับดีไซน์จะมีความเป็นเหลี่ยมนะครับ เป็นสีขาวอย่างที่เห็นนะครับ ส่วน BERU Gen 2 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ ผิวสัมผัสนะครับต่างจากรุ่นนี้เลยครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับเป็นวัสดุที่ดีกว่าตัวเก่ามากครับ แล้วด้วยความที่มันเป็นดำด้านแบบนี้นะครับ มีความโค้งมนนะครับ ให้ความเรียบหรูดู luxu สุดๆไปเลยครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวกระดิ่งนะครับ ตัวกระดิ่งของตัว Gen 1 นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สามารถใช้ลอยตัวได้นะครับ แต่ของ Gen 2 นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบเสียบเต้าไฟนะครับ ซึ่งเราสามารถไปเสียบที่ไหนในบ้านก็ได้ที่มีเต้าไฟนะครับผม แต่ว่าจุดเด่นของเจ้าตัว BERU Gen 2 ตัวนี้นะครับ สามารถเพิ่มเจ้าตัวกริ่งนี้ได้นะครับ ใช้ได้มากกว่า 1 ตัวนะครับ เมื่อเรากดปุ่มนะครับ น้องก็จะดัง ถ้าเรามี 2 ตัวก็จะดังทั้ง 2 ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทดสอบให้ดูนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการเอาเจ้าตัวกริ่งนะครับขึ้นมาเพื่อทดสอบการส่งเสียงของเจ้าตัว BERU Gen 2 นี้นะครับ ว่ากดปุ่มแล้วจะดังเป็นยังไงนะครับเริ่มแรกเลย กดปุ่มปุ๊บ ตอนนี้นะครับน้องก็ส่งเสียงดังแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็จะทดสอบการเสียบเข้าไปเพิ่มอีก1ตัวนะครับ ว่ามันสามารถใช้คู่กันได้ไหม เมื่อเราทำการเสียบปลั๊กนะครับ เจ้าตัวกริ่งนะครับ ก็จะดังให้เราได้ยินครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามันทำงานแล้ว คราวนี้นะครับ ผมจะกดปุ่มให้ดูกัน อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้ไฟน้องก็ขึ้นทั้ง2ตัว แล้วก็มีเสียงส่งออกมาทั้ง2ตัวเหมือนกันนะครับ มันเป็นจุดเด่นของเจ้าตัวนี้เลย เพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับสามารถใช้กริ่งได้มากกว่า1ตัวนั่นเองครับ ต่อมานะครับเรามาดูในด้านของเรื่องตัวกล้องนะครับ ความละเอียดกล้องของเจ้าตัว BERU Gen2 ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 3 ล้านพิกเซลนะครับ เลนส์นะครับให้มุมมองกว้างถึง 150 องศา ตัวนี้นะครับมีแบตในตัวนะครับ สามารถใช้ลอยตัวได้เลย ติดภายนอกได้ ไม่ต้องเดินสายเลยครับ ติดตั้งก็ง่ายมากๆครับผม สามารถใช้งานได้ยาวนานสูงสุดถึง 6 เดือนเลย พร้อมกับกริ่งไร้สายภายในนะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi 2.4G นะครับ ตัวนี้นะครับมีเสียงเรียกเข้าให้เลือกมากสุดถึง 64 เสียงเลยนะครับ โดยที่กดปุ่มที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนให้ดูนะครับ อีกทั้งยังสามารถปรับระดับเสียงได้ถึง 4 ระดับนะครับ ที่มุมข้างๆนี้เลย ตัวกริ่งนะครับกับตัวกล้องนะครับ สามารถติดตั้งแยกกันได้ไกลสูงสุดถึง 50 เมตรเลยนะครับ ตัวนี้มีแถบแจ้งเตือนเวลาเจอคนนะครับ เมื่อเจอคนนะครับ ตรงนี้ก็จะแสดงแถบให้ดูนะครับ เป็นแจ้งเตือนขึ้นมาในแอปพลิเคชันนะครับ ถัดไปนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถใช้งานบันทึกลงระบบคลาวด์ได้นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้เลยครับ ตรงกลางเมนูตรงกลางนี้เลย สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ แม้ว่าตัวเครื่องนะครับจะถูกทำลายหรือว่าหายไปนะครับ ในเคสนี้นะครับ เมื่อกล้องเนี่ยนะครับถูกคนขโมยไปนะครับ เราก็สามารถดูไฟล์ในระบบคลาวด์ได้เลยนะครับ มีหลักฐานเพื่อส่งต่อตำรวจได้นั่นเองครับ มีระบบเปลี่ยนเสียงขณะโทร เมื่อโทรแล้วนะครับ ก็จะขึ้นตรงนี้เลยนะครับ กดปุ่มปุ๊บ ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถปรับเสียงได้นะครับ ซึ่งมีหลากหลายเสียงให้เราเลือกนะครับ อย่างที่เห็นตรงนี้เลย โอเค เดี๋ยวผมจะไปทดสอบการเปลี่ยนเสียงให้ดูกันนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้จะเป็นการทดสอบระบบเปลี่ยนเสียงพูดของเจ้าตัว BERU Gen2 นะครับ ที่พูดอยู่ตอนนี้เป็นเสียงปกตินะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะทำการเปลี่ยนเสียงให้ดูนะครับ
สวัสดีครับ อันนี้คือผมเปลี่ยนเสียงเรียบร้อยแล้วครับ เป็นระบบเสียงแหลมนะครับฮัลโหล test 1 2 3 4นะครับ เสียงแหลมครับ
ถัดมานะครับ อันนี้เป็นเสียงหุ่นยนต์นะครับฮัลโหล test 1 2 3 4เป็นระบบเสียงหุ่นยนต์นะครับ
ระบบเสียงถูกต้องครับฮัลโหล test 1 2 3 4โอเคครับ
และนี่ก็เป็นการ test ระบบเสียงของเจ้าตัว BERU Gen2 นั่นเองนะครับ ว่าสามารถปรับเสียงพูดได้นะครับ ขณะโทรได้มากมายหลายระบบเลยครับ
และอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่ผมชอบมากสุดๆของเจ้าตัว Sebo BERU Gen2 นี้นะครับ นั่นก็คือระบบไซเรนแจ้งเตือนนะครับ เมื่อมีคนงัดแงะ มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูกันนะครับ โอ้นี่อะไรเนี่ย กริ่งมีกล้องสีดำมินิมอล น่าขโมยสุดๆมีตังค์กินเหล้าแล้ว อุ้ยอุ้ยดังดัง ยังไง ไปไงไปไง และนี่นะครับเป็นเสียงไซเรนเมื่อมีคนมาขโมยกริ่งของเรานั่นเองนะครับเสียงไซเรนนี้นะครับก็จะสามารถดับได้เมื่อเรากดปุ่มบนแอปพลิเคชันนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ขอทำการจบการรีวิวเจ้าตัวกริ่งพร้อมกล้องนะครับ Sebo BERU Gen2 นั่นเองครับตัวกริ่งกล้องไร้สายตัวนี้นะครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่มีคำถามไม่ว่าจะเป็นเจ้าสินค้าตัวนี้หรือว่าจะเป็นตัวอื่นๆนะครับหรือด้านอื่นๆก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครสนใจตัวสินค้านะครับก็สามารถเข้าไปชมทางช่องทางต่างๆของเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada Facebook Line อะไรก็ได้นะครับที่อยู่ในไบโอข้างล่างนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย